โซเชียลแตกแหกเปิดว่าหนุ่มข้างกายตายชุติมาฮือฮากันกลางดึกหลังไม้สาวทรงสณนเนยอย่างต่ายชุติมาได้ออกมาโพสภาพลงอินสตาแกรมแต่กลับมีหนุ่มปริศนาที่สาวตายนั่งพิงหลังติดมาด้วยจนหลายคนต่างพากันเข้าไปสอบถามว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใครก่อนที่ต่อมาชาวเน็ตแหกกันไปเปิดว่าว่าหนุ่มในรูปนั้นน่าจะเป็นเบนอัธนินหรือเบนอเลส ชื่อเดิมเบนนัฐพงศ์นักแสดงหนุ่มหล่อจากซีรีส์ทัศดีจีบเธอเพราะลงรูปสถานที่คล้ายเครึงกันและยังลงรูปที่มีฟิลเตอร์คล้ายกันแถมสาวตายยังไปกดไลค์รูปของอีกฝ่ายด้วยงานนี้ทำให้โยงไปถึงข่าวที่สาวตายเคยออกมาบอกว่ามีคนคุยแล้วเป็นหนุ่มรุ่นน้อง แถมมืดดำคชาพาที่เคยเห็นรูปแล้วก็การันตีว่างานดีเวอร์เล่นเอาชาวเน็ตและแฟนๆต่างพากันบอกว่าถ้าเป็นคนนี้หล่อจริงในขณะเดียวกันชาวเน็ตอีกด้านก็เข้ามาโต้ว่าจริงๆหากเลื่อนไปอีกภาพก็จะเจอเฉลยว่าหนุ่มที่นั่งข้างๆกับสาวตายชุติมาน่าจะเป็นเพื่อนของเจ้าตัวมากกว่า แถมน่าจะเป็นเพื่อนสาวบางรายก็ว่าน่าจะเป็นสาวหล่อไม่น่าใช่คนที่ชาวเน็ตเปิดวับกันแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามเอาเป็นว่างานนี้ต้องรอฟังจากปากสาวไต่ดีกว่าว่าความสัมพันธ์กับรุ่นน้องสุดหล่อเบนซ์อร์จะใช่อย่างที่หลายคนดาวกันหรือเปล่าแต่ให้เล่นเกมจับผิดภาพก็ดูคล้ายๆว่าจะเป็นสถานที่เดียวกัน